สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาแต่งรถที่เราจะแต่งนะครับผมก็ทุกคนน่าจะเห็นชื่อคลิปไปแล้วนะครับผมเราจะมาแต่งรถ10ล้อ Rocky ช.เจริญเทอร์โบนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเราจะไปเอารถ10ล้อเก่าๆเนี่ยทุกคนนะมาแต่งนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปแต่งให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะอันดับแรกนี้ผมต้องไปเอารถอยู่ที่เหมืองก่อนนะครับซึ่งรถที่เราจะเอามาแต่งนี้มันจะเป็นรถ10ล้อล็อกกี้นะครับผมสภาพก็ประมาณ30 ปีแล้วนะครับเป็นรถปลดประจำการนะครับผมที่เขาจอดไว้ที่เหมืองนะฮะที่เขาไม่ได้ใช้นะครับเขาก็เลยขายต่อให้เรานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแต่งกันนะครับเดี๋ยวมันจะออกมาเหมือนแค่ไหนนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมยังไม่กดไลค์นะฮะก็ฝากกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่เหมืองก่อนนะครับโอเคเลี้ยวไปเลยนะฮะ เป็นรถสิบล้อล็อกกี้เก่าๆนี่แหละทุกคน เอารถสิบล้อล็อกกี้ไม่ใช่เอาหัวลากล็อกกี้ไปบรรทุกรถสิบล้อล็อกกี้นะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรอะไรก็ล็อกกี้ล็อกกี้นะครับผมAR ก็ล็อกกี้นะฮะ ล็อกกี้นี่มันหล่อไงทุกคน วัยรุ่นสายหล่อนะฮะ ล็อกกี้สายหล่อนะครับฉายา โอเคฮะ เดี๋ยวเราวิ่งผ่านหมู่บ้านไปนะครับผมแล้วก็จะเจอเหมืองอยู่ด้านหน้าเรานะฮะเป็นเหมืองใหญ่พอสมควรนะครับ มันจะมีรถสิบล้อล็อกกี้จอดอยู่นะครับผมเราก็ไปดูรถแล้วนะครับจ่ายเงินซื้อเรียบร้อยนะครับในราคา 150,000 บาทนะฮะ โอเคสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ลงไปเลยครับผมอันนี้เป็นเหมืองนะฮะท่านผู้ชมดูครับ ก็ค่อนข้างที่จะชันเอาเรื่องนะแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับเหมืองสวยนะว่าไปดูดิ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องหาทางลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะทางลงมาอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะตรงนี้นะ โอเคฮะ ไปครับผมรถยังสตาร์ทติดนะทุกคนนะไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยแต่งไปนะคลิปก่อนๆนี่รถแบบว่าสตาร์ทยังไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยสตาร์ทหลายทีกว่าจะติดแต่ว่าอันนี้สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ก็มันเป็นรถที่เขาปลดประจำการที่เขาแบบว่าเอามาวิ่งอะไรแบบอะไรเหมืองอะไรประมาณเนี้ย นี่ครับอยู่ซ้ายมือของเรานะครับผมไหนไหนนี่เป็นไง ล้อเงาวับอ่ะทุกคนโอ้โหไม่เนียนเลย <laughs> ไม่ใช่นะฮะก็คือแบบเจ้าของเก่าเขาเนี่ยเขาแบบว่ายังใช้อยู่นะทุกคนนะเขาใช้วิ่งอะไหล่นะครับผมวิ่งอะไหล่ให้รถแมคโครอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่านี่เขาต่อกระบะพื้นเรียบไปแล้วนะครับเหลือแค่หัวกับคัสซีให้เรานะฮะแล้วก็ล้อนะครับล้อเงานะครับผมแถมล้อเงาให้เราด้วยนะครับโคตรดีนะฮะ เราจะได้แบบไม่ต้องแต่งนะครับ ก็สนิมทั้งคันเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับให้ดูก่อนนะฮะ สนิมทั้งคันนะครับจอดตากแดดตากฝนนะครับผมไม่ได้ดูแลนะครับ นี่ฮะ ไปครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับเพื่อที่จะไปแต่งกันนะฮะ โอเคนี่เป็นไง สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่ดูเสียงเครื่องครับดูเสียงเครื่องดูด้านในนี้มีพัดลมหมุนด้วยนะทุกคนไม่ธรรมดานะฮะโอ้เป็นไง บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา นี่ดูโอ้ยเสียงท่อคนลั่นอ่ะ โอเค ไปฮะ เดี๋ยวรถสิบล้อช.เจริญเทอร์โบนี่ผมจะแต่งออกแนว drag ละกันนะครับผมแนวแบบรถแข่งนะฮะไล่เบาอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคมันจะออกมาเท่ขนาดไหนก็รอชมแล้วกันนะครับ ไปฮะทุกคน ได้เวลาเอาไปหาหมอแล้วนะครับผมอยู่กับเราไม่ต้องห่วงครับรอทุกคันนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถอยรถตีวงก่อนนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ ทางเลี้ยวค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ไปฮะ เอาไปหาหมอกันนะครับเอาไปหาหมอนะฮะ จากราคา150,000นี้เพิ่มมูลค่าให้รถนี้มาเป็น1,500,000นะครับผมเวลาแต่งเสร็จนะครับ โอ้ยเลี้ยวพ้นไหมนี่ โอ้ผมว่าไม่น่าพ้นนะครับเดี๋ยวเราตีวงใหม่ เดี๋ยวรถมันร่วงนะครับ รถคันนี้ไม่เคยชนครับตกเหมืองแค่รอบเดียว <laughs> หยอกหยอกนะฮะ โอเค ตีวงคือแบบตรงนี้มันแคบเกินอ่ะดูดิ แคบมากนะครับ อ่ะ ได้ละนะฮะ นี่ดูอย่างล็อกกี้หัวลากของเราดิทุกคนโคตรหล่ออ่ะบอกเลยนะครับ นี่เป็นไง โคตรเท่ ไป ขึ้นเมืองก่อนครับ เอาไปหาหมอก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปแต่งรถให้ดูด้วยนะครับผมก็รอดูแล้วกันนะฮะ โอ้ดูดีครับทุกคน กระจกยังมีฟิล์มมืดอยู่เลยนะฮะ แสดงว่าเจ้าของคนเก่านี้ดูแลดีนะแต่ว่าไม่ได้ทำสีแค่นั้นเองนะฮะ ถอดอะไรขายหมดนะครับผม <laughs> แทบจะไม่เหลืออะไรให้เลยนะฮะ โอ้โห กระบะพื้นเรียบนี้เขาก็ถอดไปใส่คันใหม่นะครับผม เขาก็ขายคันเก่าทิ้งนะฮะดีเขาไม่ถอดล้อไปด้วยนะครับแถมครับของแถม โอ้จะขึ้นไหวไหมเนี่ยทุกคนดูหนักเหมือนกันนะเนี่ย หัวกับคัสซีเนี่ย ดูครับ โอ้หรือว่ารถเราไม่แรงวะเนี่ย ตายละ <laughs> ตายละทุกคน ไปครับผม มาฮะ เมื่อกี้เรามาทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว น่าจะมาทางนี้นะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราลงอีกทางหนึ่งทำไมเราขึ้นมาแล้วมาโผล่อีกทางหนึ่งวะ อ๋อมันเข้าได้สองทาง โอเคครับผม ไป เอาไปหาหมอก่อน เอาละฮะมาถึงแล้วนะครับผมไปฮะเลี้ยวซ้ายไปเลย แบบนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับฝนก็เล็กด้วยนะฮะ ทางแคบแคบ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่ครับไปครับผม มา เดี๋ยวเราแต่งเองครับผม วันนี้เรารับบทเป็นช่างนะครับ แต่งเองอะไรเองนะครับผม นี่ ทำเองนะครับไม่ง้อช่างนะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเราเอาเข้าไปจอดในอู่ของเราเลยด้วยกันนะครับผม อุปกรณ์เราครบนะฮะ นี่ <laughs> อู่แค่นี้จะทำรถทั้งคันบ้าเปล่า เอาสมมติแล้วกันสมมติว่ามันทำได้ทุกอย่างแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีก3 เดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารถเราเนี่ยจะออกมาหล่อแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวมีคลิปแต่งรถให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมโอเคงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปแต่งรถกันเลยนะครับผม เอาละครับผม3เดือนต่อมานะฮะก็รถเราเดี๋ยวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขี่รถวิบากไปแล้วกันนะครับ นี่ได้รถมาใหม่ครับผมซื้อมา 20,000 นะฮะรถคันนี้จะแรงสักแค่ไหนนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยขับเหมือนกันนะ จะรอดหรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเค ไปฮะ เดี๋ยวจังหวะเลี้ยวนี้เราต้องค่อยๆเลี้ยวนะครับเดี๋ยวมันแหกโค้งนะฮะ ไปครับไปรุ่น ไปรับรถกันนะฮะไป ชวบโอ้ยทำไมมันตะแคงแบบนี้ขับไปหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย วิ่งได้แค่นี้โอ้ยแต่ว่าเข็มไมล์มันบอกว่าวิ่งได้160เลยนะทุกคน น่าจะแรงน่าดูนะครับผม นี่ จังหวะเข้าโค้งนี้ต้องผ่อนคันเร่งนะทุกคนนะไม่งั้นมันจะสั่นตึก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 แบบเนี้ย โอเคครับผม นี่ <laughs> จะล้มแล้ว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยขับไปหรือเปล่าลูกพี่เฮ้ยอะไรเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกมาโคตรเท่เลย ไปครับนี่เป็นไง มอไซค์โคตรแรงครับมีสั่นครับมีสั่น จะแค่โค้งคว่ำตอนไหนก็ไม่รู้เข้าป่ามาแล้วเอาใจเย็นลูกพี่ เฮ้ยหัดขับรถ มอไซค์ในเกมนี้ครั้งแรกนะฮะ <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนี่ยไม่น่ารอดนะดูทรงแล้วนะครับ นี่ซิ่งซะด้วยเป็นไงซิ่งซะด้วยนะครับผม เบรกเบรกลูกพี่เบรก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  ฟาบนี่เกือบล้ม โอเคทุกคนผมมาถึงอู่แล้วนะครับนี่รถเราก็จอดแบบเท่ๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมว่า รถสิบล้อเราจะเท่ขนาดไหนนะฮะนี่เป็นไง โอ้เป็นไงครับทุกคน นี่ ร็อกกี้ ช.เจริญเทอร์โบนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่งคล้ายๆนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่มีทางที่จะไปแต่งเหมือนรถจริงหรอกนะครับผมทำไม่ได้หรอกนะฮะอันนี้ผมแต่งคล้ายๆนะครับผมก็ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับผม ไม่มีฝาท้ายนะครับผมรถแข่งครับรถแข่งนะฮะไล่เบา <laughs> ถอดออกนะครับผมจะได้ไม่ถ่วงนะฮะจะได้ไม่โต้ลมนะครับผมแล้วก็ทำสีหัวใส่ลายนะครับผมติดสติกเกอร์กระจกใส่กระจกนาซาแล้วก็ชุดไฟด้านบนนะฮะ กันชนนี้มีลายด้วยนะครับนี่ฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ ล้อก็ใช้ล้อเดิมนี่ครับผม นี่ครับดูลายดำซะก่อนครับนี่สวยมากนะครับผมก็แต่งคล้ายๆนะครับย้ำอีกทีว่าแต่งคล้ายๆนะฮะเดี๋ยวทุกคนก็จะมาบอกพี่อีกว่าเอ้ยพี่แต่งไม่เหมือนเลยนะฮะ ก็นี่แหละครับเหมือนสุดแล้วนะฮะแต่งคล้ายๆ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะพาท่านผู้ชมไปวิ่งดินอีกเหมือนเดิมนะครับหรือว่าไปไถไร่ไถนานะครับหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม